การประชุมใครไม่มาบ้างนะ
ฉันโทรหาคุณทำไมคุณไม่รับสายฉัน
ฮะ เออ ที่รักผมขอโทษนะเออพอดีว่างานผมยุ่งมากเลยอะแล้วแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งประชุมเสร็จก็เลย ไม่ได้รับสายคุณอะ วันนี้นะครับเราก็จะมาสรุปยอดไตรมาสของที่ผ่านมานะครับและนี่ก็เป็นแผนกราฟแล้วก็กำไรก็ประมาณนี้นะครับ แล้วนี่ก็คือ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลไตรมาสต่อไปนะครับ ครับ คุณวีรพงษ์นะครับ อ๋อ ใช่ครับ ได้ได้แล้ว
งั้นฉันถามคุณหน่อยสิว่าระหว่างงานกับฉันอันไหนสำคัญกว่ากัน ตอนเราคบกันแรกๆทำไมคุณถึงมีเวลาให้ฉันน่ะและทำไมตอนนี้ถึงไม่มีเวลาว่างให้ฉันแล้วอ่ะ หรือว่าคุณเบื่อฉันแล้วใช่ไหม
ชมพู่คุณช่วยเข้าใจผมหน่อยได้ไหม ผมต้องทำงานผมต้องหาเงิน ก็บอกไปแล้วไงว่าเมื่อกี้ติดประชุมอ่ะ
นี่คุณพูดแบบนี้แปลว่าคุณเห็นงานสำคัญกว่าฉันใช่ไหม
มันมันไม่ใช่อย่างนั้น
ฉันขอสั่งให้คุณไปลาออกจากงานเดี๋ยวนี้ ไปลาออกเดี๋ยวนี้
ชมพู่ใจเย็นๆหน่อยแล้วช่วยมีเหตุผลมากกว่านี้หน่อยได้ไหม ถ้านัดมันลาออกจากงานขึ้นมาจริงๆเธอสองคนจะเอาเงินที่ไหนมาใช้กัน
แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย นี่มันเรื่องของฉันสองคน คนนอกอย่างคุณ อย่าเสือก
เออเฮ้ยมึงไม่เป็นไร มึงกลับไปทำงานก่อนเถอะ
อืม
คุณมากับฉันเดี๋ยวนี้
ชม ชมพู่ ชมพู่คุณช่วยใจเย็นก่อนได้ไหม
ฉันขอถามคุณอีกครั้ง คุณตอบฉันหน่อยสิว่า งานสำคัญหรือว่าฉันสำคัญอันไหนสำคัญกว่ากัน คุณพูดมาสิงานสำคัญหรือว่าฉันสำคัญ
งานสำคัญคุณได้ยินหรือยังว่างานสำคัญ ถ้าผมไม่ทำงานคุณจะเป็นคนหาเงินให้ผมใช้เหรอ ถ้าผมไม่ทำงานคุณจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อผ้าคุณจะซื้อเองหรือไง คุณอย่าคิดนะ ว่าที่ผมดีกับคุณ ผมรักคุณแล้วคุณจะทำนิสัยแบบนี้กับผมได้
หยุดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้นะ นี่คุณอยากเลิกกับฉันใช่ไหม
อยากเลิกก็เลิกเลิกเลิกไปเลย อ๋อ แหวนวงนี้ ผมตั้งใจซื้อมาจะขอคุณแต่งงาน แต่ตอนนี้ ผมว่ามันไม่จำเป็นแล้ว มันก็ดีเหมือนกัน ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแต่งงานกับผู้หญิงนิสัยแบบคุณ จะได้ไม่ต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนอย่างคุณ